จบแล้วครับกับ Oshi No Ko SEASON 2 ตอนที่ สิบสาม นะครับ อ่าก็จบแบบว่า อ่า ลงแดงอีกแล้วครับผม อยากดูต่อเลยว่ะ ผมว่าหลายๆคนติดตามเรื่องนี้อยู่ก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะ ดูจากเรื่องราวที่ทิ้งไว้นี่โอ้ยมีประเด็นค้างคาน่าสนใจหลายเรื่องเลยนะครับ ถ้ารีวิวกันแบบตอนนี้ก่อนแล้วกันตอนที่ สิบสาม เนี่ยถ้าให้คะแนนความปี๊ดป๊าดของผมเนี่ย ก็ถือว่าลงสวยนะแป๊บเดียวจบเลยว่ะ ยี่สิบกว่านาทีดูได้เพลินจริงๆนะครับหลังจากตอนที่แล้วเนี่ยเจอซากศพ ใช่ป่ะ ของไอ้หมอ ตอนนี้ก็ แจ้งคงแจ้งความเรียบร้อย ร่างเก่าของอาควานะ คุณหมอชื่อชื่อเรื่องเอ่อชื่ออะไรวะโกโรอะไรนะ โกโรอะไรจำไม่ได้แล้วแหละจำได้แต่ ชื่อลงท้ายโกโร เออแล้วก็ไอตัวละครปริศนาก็มีบทขึ้นมาเล็กๆน้อยๆนะ แม่พูดสาวต้องบอกว่าเด็กดิเป็นเด็กเลยแล้วกันนะ พูดเด็กผมขาว เหมือนในตอนนี้จะเข้ามา มาใบ้ๆอะไรบางอย่างกับรูบี้ให้รู้นะแต่ไม่ได้บอกหมดนะ อารมณ์แบบทำเป็นปริศนาบางอย่างให้รูบี้ไปไขเองอะไรอย่างนี้ น่าจะเป็นตัวปั่นตัวหนึ่งในเรื่องราวเลยว่ะเพราะว่า น้องคนนี้เหมือนจะรู้เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ทุกอย่างเลยนะแต่ไม่ยอมบอกหมด รูบี้นี่จิตตกไปเลยนะครับหลังจาก รู้บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเนาะ เครียดเลย ถ้าตอนนี้ให้เก้าเต็มสิบแล้วกันนะ ผมว่าสนุกดีแต่อยากดูต่อมากๆเลยได้เห็นเพลง Pop In สอง ด้วย ใช้ได้นะเพลงเปิดตัวของ บี โคเมจิรุ่นสอง ใช้ได้แต่คงไม่ใช่เพลงเปิดซีซั่นสามนะเพราะว่าให้มาฟังเต็มๆแบบนี้ผมว่าเขาน่าจะขายซิงเกิลตอนจบซีซั่นน่ะเพลงเนี้ย เดี๋ยวคงมีให้หาให้ฟังอ่ะ ไปหาฟังเอาละกันเดี๋ยวคงมีให้ฟังแน่ๆเพลงเต็ม ซีซั่นสามนี้น่าสนใจมากๆเลยตอนจบตอนนี้อยู่ดีๆแม่ง time skip ไปครึ่งปีเลยนะเหมือนทิ้งท้ายปุ๊บ เรื่องราวหลังจาก ที่เห็นน่ะข้ามไปครึ่งปีเลย บีโคเมจินี่ได้รับความนิยมสูงมากขึ้นหลังจากปล่อยซิงเกิลนี้ไป ส่วนอาควานี่ก็เรียนขึ้นปีสองปีสามดูแล้วเนี่ย น่าจะไปโฟกัสเรื่องราวของอาชีพตัวเองมากขึ้นนะ ในซีซั่นหน้านะครับ ไม่รู้ว่าทางรูบี้จะมีบทให้เด่นกว่านี้หรือเปล่า นึกว่าซีซั่นต่อไปจะบูจะปูเรื่องราวของเนี่ย เกิร์ลกรุ๊ปวงนี้เยอะๆน่าจะเป็นรูบี้ที่เด่นๆนะแต่ก็ไม่แน่อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นว่ะ ยังปลายเปิดอยู่เลยว่าจะไปเน้นใครอะไรยังไงดีนะ อืม แต่พอยต์สาระสำคัญเลยเนี่ยในตอนจบเนี่ยเป็นการปล่อยวางของอควาแล้วล่ะ คือเหมือนเขา คิดว่าเขาเจอพ่อตัวจริงที่ตายไปแล้วอ่ะแล้วก็ พี่ชายใช่ไหมต่างแม่อะไรอย่างเงี้ย เขาก็มีเป้าหมายที่จะต้องล้างแค้นอะไรแล้วก็เลยปล่อยวางแล้วก็ ทิ้งเรื่องการล้างแค้นและตัดสินใจที่จะคบกับอาคาเนะนะครับ ใครเป็นเรืออาคาเนะบ้างขอเสียงหน่อย yes เขาจูบกันแล้วตอนแรกนี่บทโคตรส่งให้เศร้าเลยนะคิดว่าจะเป็นการบอกลาแล้วก็อำลาบทของอาคาเนะแต่เพียงเท่านี้ เพราะอาคาเนะก็แบบว่า รู้ว่าอาควาเนี่ยหลอก ทุกอย่างเลยอะหลอกให้แบบ เพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ รู้ให้หลอกแต่ก็เต็มใจให้เขาหลอก แต่ว่าอาควาแม่ง เหมือนแบบต่อไปนี้ฉันจะปกป้องเธอเอง <laughs> นี่ จากกูจะร้องไห้ตามอาคาเนะกูดีใจเลย yes yes ภาพรวมของซีซั่นนี้นี่คือแบบเป็นซีซั่นของอาคาเนะเลยนะเว้ยซีซั่นสองอ่ะ เออ ที่เห็นด้วยกันปะ ใครเป็นแฟนคานะเนี่ยก็ต้องทำใจไปก่อนนะครับแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมรู้เว้ย ผมแบบดูออกเลยว่าใครเป็นนางเอกผมรู้ว่าคานะเนี่ยเป็นนางเอกแน่ๆอ่ะผมแบบเดาแบบว่าผมยังไม่ได้อ่านนะอันเนี้ยผมขอเดาเลยว่าคานะคือนางเอกแต่ซีซั่นเนี้ย บทเทมาทางอาคาเนะให้แบบว่า เป็นนางเอกจ๋าเลยอะถ้าคนไม่รู้เรื่องราวนี่ อาคาเนะแม่งได้ซีนเยอะกว่าคานะมากๆเลยแล้วก็ได้ใจอะอาควานำไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออตอนจบนี่ก็เหมือนใครเชียร์อาคาเนะก็แบบเย่ไปอะไรอย่างงี้นะ ใครเชียร์คานะก็เศร้าไป เนี่ยน้องคานะยังไม่รู้ความจริงเลยนะเนี่ยว่าเขาน่าจะคบกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม ผมขอพูดแบบยาวๆเลยแล้วกันนะเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ทีเดียวซีซั่นนี้จริงๆแล้วภาพรวมก็จะเป็นเรื่องราวของละครเวทีเป็นหลักเว้ยจริงๆแล้วซีซั่นสองนี่เน้นที่ละครเวทีก่อนเลย น่าจะประมาณ เก้าถึงสิบ ตอนเลยใช่ไหม เรื่องราวของละครเวทีอาควาต้องไปแสดงละครก่อนจะแสดงละครต้องไปซ้อมเจอคนนั้นคนนี้ละครตัวละครใหม่ โอ้โหยาวเหมือนกันนะแล้วก็ช่วงละครเวทีก็ไม่ได้น่าเบื่อเลยนะแต่ละตอนที่นำเสนอออกมาแม่งดีทุกตอนเลย นี่เป็นละครเวทีที่อยู่ในการ์ตูนนะเว้ย แต่แม่งรู้สึกน่าติดตามมากๆรู้สึกว่าเอ้ย มันดีอ่ะดีแล้วก็น่าติดตามอ่ะ แล้วก็อาจจะมีบท ใหญ่ๆก็คือเรื่องราวของฆาตกรเนาะ ที่แบบอควาต้องหาไปด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยได้ลุ้นระทึกไปด้วยอะไรด้วยส่วนน้องรูบี้อาจจะไม่ค่อยได้เด่นอะไรมากนะซีซั่นนี้จะไปเน้นอควาซะมากกว่า แต่ผมเชื่อผมเชื่อว่าซีซั่นหน้ารูบี้น่าจะเด่นกว่านี้อืมน่าจะเด่นกว่านี้ แต่ว่าที่แน่ last boss โผล่ออกมาแล้ว พ่อของอควากับ รูบี้เนี่ย ตอนแรกนึกว่าจะเป็นปริศนาอยู่ตอนจบเนี้ย end credit แม่งเผยหน้าให้เห็นเลย ให้เห็นเลยนะครับฟันธงไปเลยว่าคนนี้คือพ่อแน่นอนนะ มันไปเจอผู้หญิงตายไม่รู้ว่าแม่งฆ่าเขาหรือเปล่านะเพราะว่าผู้หญิงคนคนนี้ก่อนตายบอกว่าฆาตกรอะไรด้วย มึงเป็นฆาตกรเหรอเนี่ย มาอ่านคอมเมนต์กันหน่อยนะครับผม คุณ เอ็ม เอ็ม ไอ เอส โอ บอกยังไม่ได้ดูเลยตอนสุดท้ายดูได้นะครับสมาคาเนตบอกว่าตกใจอะไรพี่เหรอ จำไม่ได้แล้ว สมาชิกมิสเตอร์เฟนดูบอกขอ end credit ก่อนเอาแบบทิ้งท้ายให้ peak หน่อย เฮ้ยขอบคุณคาเนตมากครับ donate เข้ามาว่ะวันนี้นะ Super Chat เข้ามาว่ะ ยังไม่สมัครสมาชิกแต่ Super Chat เข้ามาว่ะ ใครจะอาคาเนะก็ช่างผมคานะทั้งใจเพราะพวกเราจะชนะไงล่ะขอบคุณมากเลยนะครับสี่สิบบาทนะครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากใครอยาก donate สนับสนุนกันได้นะนี่ตอนจบแล้ว หรือว่าอยากสมัครสมาชิกชื่อจะเป็นสีเขียวกันได้ระหว่างผมไลฟ์ผมก็จะเหลือบไปเห็นคอมเมนต์ก็จะอ่านสีเขียวนะ ขอบคุณมากเลยนะ อืม สมาชิกมิสเตอร์เฟนตูบอกน่าจะพ่อเนาะ ไอแอดเอิร์ธบอกว่ามันเลวจริงๆเหรอ ยังไม่รู้เลยว่ามันทำอะไรนะครับแม่ ลื่นตกเองหรือมันฆ่าเขาหรืออะไรยังไงนึกไม่ออกเหมือนกันวันนี้แต่ดูจากสถานการณ์แล้วคนที่ บาดเจ็บบอกว่าฆาตกรอะไรเงี้ยนะ สัตว์เป็นฆาตกรโรคจิตเหรอเนี่ย สมาชิกปุญญวัฒน์บอกว่าสมกับเป็นพ่ออันดับหนึ่ง จากล่างสุด นี่คือ last boss เลยเนี่ยที่โผล่มาตานี่แบบ น่ากลัวจัด แอดมินคุรุบอกว่าจบได้ทิ้งท้ายสุดๆค้างเติ่งเลย แบงค์บอกว่าพ่อตอนนั้นอยู่มอต้นตอนนี้ก็น่าจะประมาณสามสิบเหรอ หมายถึงตอนที่ มีลูกกับน้องไอเหรอมอต้นนี่เหรอ คาเนตบอกมันฆ่าใครเห็นเนตรดวงดาวแบบสองพี่น้องไม่รู้เหมือนกันว่าฆ่าใครอ่ะแต่คนที่โดนฆ่าแม่งสวยด้วย ดาราเบอร์ต้นๆของวงการชื่อยูระ คาตาโยเซะ รู้ได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยบางคนอ่านหนังสือการ์ตูนแล้วอย่าเพิ่งบอกกันนะเว้ย นายบอกว่าค้างเกิน <laughs> สมาชิกปุญญวัฒน์บอกทีมคณะขอต่อให้ก่อนใช่ป่ะ เอ้ยให้คนเชียร์อาคาเนะได้หวานชื่นรื่นรมบ้าง ให้ชื่นใจกันก่อนบ้างอะไรบ้างน่าจะจบแล้ว แม่ถ้าจะเศร้าทิ้งท้ายเดี๋ยวมันดิ่งไป สมาชิกมิสเตอร์เฟรนตูบอกจะเกี่ยวกับคนที่อยู่กับ stalker ไหมนะเพราะคนนั้นผมเหลืองเหมือนกันแต่เป็นเด็กมัธยมต้นตัวเล็กเลย ก็อาจจะมีอะไรที่เชื่อมโยงกันนะผมว่า ต้องรอลุ้นเลยว่ะเดาไม่ออกจริงๆนะครับเนี่ย อ๋อ คนที่เป็นหมอชื่ออามามิยะโกโร่ จำได้แต่โกโร่ สมาชิกมิสเตอร์ฟิดูบอกงงว่าไอจะมีลูกกับเด็กมอต้นตัวเล็กคนนั้นได้เหรอ นี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ะ แอดเอิร์ธบอกให้คะแนนอาคาเนะใช่ไหม คุณ เอ็ม เอ็ม ไอ เอส โอ บอกเราตามเรื่องนี้เพราะโดนอาคาเนะตกเหรอโอ้โหชอบอาคาเนะเหมือนกันเลย คุณพัชระบอกว่ารูบี้ฉลาดจัดรู้ว่าพี่ชายเข้าวงการบันเทิงเพราะอยากแก้แค้นเออไม่รู้ได้ไงวะ มีการขอให้พี่ตัวเองเจอฆาตกรด้วยนะไปขอพรกับศาลเจ้า ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยอยู่ดีมีเทพโผล่มาเฉยเอ้ย เรียกว่ามารหรือเทพดีเนี่ยพูดเร็ว แอดคุรุโซระบอกเรื่องมันมีการเกิดใหม่ถ้าจะมียมทูตก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ครับมันมีความเป็นแฟนตาซีเข้ามาอยู่แล้วเรื่องนี้แต่จะมีแค่ตอนแรกๆนะตอนนี้เริ่มมาแฟนตาซีแบบ แปลกๆแล้วมาทำไมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ คอยมาปั่นหรือเปล่า Power บอกอาคาเนะทั้งใจนายบอกหนึ่งบวกหนึ่งอาคาเนะเอ้ยมีเพื่อนเยอะเว้ยเฮ้ย คาเนตบอกคานะผมคงใจสลาย สมาชิกปุญญวัฒน์บอกถึงผมจะทีมคานะแต่สำหรับผมมิยาโกะสวยสุดส่วนรูบี้น่ารักสุดในเรื่องแล้วครับ มิยาโกะใครวะ คนไหนวะมิยาโกะ มิโย โกะ คุณ เอ็ม เอ็ม ไอ เอส โอ บอกว่า คณะมีดีแค่น่ารักครับเบื่ออาจารย์อากะมากทำตัวละครอากาเนะออกมาก็ดีเกินหมั่นไส้คณะที่เหมือนจะเป็นนางเอก คาเนตบอกว่าผ่านมาครึ่งปีคงทำใจได้แล้วมั้ง ก็น่าจะรู้แล้วมั้งเนาะผ่านมาต้องครึ่งปีอ่ะคงจะรู้แล้วแหละว่าเขาเป็นแฟนกันอ่ะแต่ไม่รู้ว่าบทมันจะมายังไงไปติดต่อยังไงอีกเนาะ อยู่ดีก็วาร์ปครึ่งปีเลยนะ คุณ เอ็ม เอ็ม ไอ บอกว่าคณะ move on เป็นวงกลมตัดใจไม่ลงและคงไม่ทำอ่ะ คาเนตบอกว่าภาพรวมภาคนี้ให้เก้าเต็มสิบสนุกมากแต่จำคะแนนให้ภาคแรกไม่ได้เหรอ โอ้ถ้าภาพรวมผมยังไม่ได้ให้คะแนนเลย ถ้าเอาภาพรวมแล้วทุกสัปดาห์นี้แม่งสนุกทุกสัปดาห์เลยนะ อาจจะมีแค่ช่วงแรกๆนะเป็นบางตอนที่ drop ๆนะนิดหน่อยๆนิดๆหน่อยๆแต่ภาพรวมแล้วสนุกมากจริงๆว่ะ คือแบบมันอยากดูต่อ อยากดูต่อตลอดเลยอ่ะไม่ได้แบบอยากทำให้แบบว่าเฮียวันนี้กูขี้เกียจไลฟ์ว่ะ กูขี้เกียจมานั่งดูว่ะ Oshi No Ko อะไรอย่างเงี้ย หลายๆคนอาจจะเห็นหน้าการ์ตูนแบบไอ้เป็นการ์ตูนอะไรวะไอดอลเหรอฟุ้งฟิ้งสดใสเหรออะไรอย่างงี้นะอาจจะมองข้ามเป็นผู้ชายอย่างผมเนี่ย อะไรอ่ะมึงให้กูดูอะไรอ่ะแต่พอมาดูแล้วไอ้เฮียเนื้อเรื่องเข้มว่ะเรื่องดีเนื้อหาดีอะไรอย่างงี้นะบางคนอาจจะมองข้ามไปแต่พอมาดูจริงๆแล้วมันดีจริงนะ อืมมันสอดใส่เรื่องราวหลายๆอย่างทั้งดราม่าทั้งโรแมนติก ทั้งแบบ โอ้หลายอย่างนะแล้วก็สอดใส่เรื่องราวประเด็นสังคมอะไรแบบ เรื่องราวของพวก อ่าเขาเรียกว่าอะไรแวดวงดาราหลายๆอย่าง ใส่เข้าไปอ่ะตัวละครทำอาชีพอะไรทำบทบาทไหนก็จะได้เห็นลงการลงลึกแบบนั้นเยอะๆเลยอ่ะเรื่องนี้ แสดงละครเวทีอย่างในธีมในซีซั่นสองเนี่ยก็ได้เห็นนะว่ากว่าจะได้แสดงนี่มึงทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยโอ้โห ดี แต่วงการไอดอลเนี่ยยังไม่ค่อยลงลึกว่ะเนี้ยไม่รู้ว่าซีซั่นหน้าจะเป็นยังไงนะครับ สมาชิกมิสเตอร์เฟนดูบอกเดี๋ยวเจอรูบี้มาทีหลังแรงสุดชิบหายเลยนะ <laughs> รูบี้คู่กับ อาควาเองเหรอ ไอ้เหี้ย ผิดศีลธรรมเลยนะเกิดมาเป็นพี่น้องกัน แบงค์บอกว่ารูบี้อาจจะเข้าวินแต่อย่าเลยใช่ไหม เพราะรูบี้ก็ชอบหมอ ซะด้วย หน้าตามันฆาตกรจริงๆไอดอลนั้นก็สิบห้าเองใช่ไหมไอตอนนั้นสิบห้าอ๋อ พ่อมันก็คงเท่าๆกัน ผมลืมอายุแล้วขอบคุณที่บอกเข้ามา ไอ้ครูบอกว่ามีสามทางเลือกให้คิดคานะอยู่เป็นโสดและได้กับน้องตัวเองถ้าคุณเขียนกล้าหักมุมเหรอ <laughs> มันคิดได้หลายมุมมากเลยว่ะ แม่บุญธรรมมิโยโกะอ่ะโอ้ขอบคุณมากลืมชื่อบางคนมึง ขนาดตัวสำคัญสำคัญผมยังลืมชื่อเลย โอ้คาเนตเล่นรุ่นใหญ่ว่ะไปชอบคนแม่ เหมือนมีการขอพรบอกว่า อย่าให้เด็กในค่ายก่อปัญหาที่เธอ สาธุ คุณ อี เอ็ม ไอ บอกว่าอยากให้ไปหามังงะ อ่านต่อเหรอตอนนี้มังงะเดือดเหรอโอ้ผมไม่อยากอ่านเลยอ่ะผมดูอนิเมะแล้วมัน มันสนุกมากแล้วอ่ะจริงๆผมก็อ่านนะเป็นคนอ่านการ์ตูนแต่ว่าถ้าบางเรื่องเรื่องไหนผมดูอนิเมะแล้วแบบมันติดอ่ะผมก็ขี้เกียจไปอ่านมังงะแล้วนะ เออนอกจากดาบพิฆาตอสูรน่ะ ที่ดูอนิเมะแล้วแม่งผมไม่อยากโดน spoil ผมก็เลยไปหาซื้ออ่านก่อนอยากรู้ว่าตอนจบอะไรเป็นยังไงเพราะว่าเดี๋ยวโดนแน่ๆเพราะว่าคนทำคอนเทนต์เยอะมากๆไง แต่เรื่องอื่นๆผมก็ รอดูอนิเมะแล้วกันครับ เรื่องนี้ผมก็รอดูอนิเมะอย่างเดียวแล้วกันใครก็รอดูก็มาอยู่เป็นเพื่อนได้ คาเนียนบอกว่าดีนะผมเล็งเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่ได้ยิน คลิปของช่อง โอ เอส ละไม่งั้นคง อ่ามองผ่านนะตอนแรกผมก็จะไม่ดูนะเห็นคนแนะนำในกลุ่มตั้งนาน งานภาพมันมีความคงดีครับไม่แกว่งในเรื่องเนื้อหาก็รวมๆก็ให้เก้าเต็มสิบ ถ้าจะให้คะแนนผมก็ประมาณนี้เลยว่ะให้เก้าแล้วกันเต็มสิบ หักคะแนนนึงก็อาจจะมีบางช่วงที่รู้สึก แกว่งๆบ้างเนาะแบบหน่วงๆหรือว่าแบบเบื่อๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนิดเดียว แต่ภาพรวมแล้วมันก็มีจุดที่แบบน่าติดตามต่อจริงๆอ่ะ ตอนแรกก็นึกว่าจะมีอะไรที่ลงเอยแล้วนะซีซั่นนี้เหมือนจะแบบหมดแล้ว แต่ดูแล้วแม่งเรื่องราวยังเปิดอยู่อ่ะฆาตกรก็ยังลอยนวลแล้วพ่อโผล่มาอย่างนี้ แล้วมีความแฟนตาซีไอ้พูดเข้ามาอีกเนี่ย จบไม่ จบไม่ง่ายแน่ พัชระบอกว่าเหมือนจะสดใสแต่ dark ตั้งแต่แม่ท้องตอนอายุสิบหกใช่เลยครับแล้วโดนฆ่าอีกโคตร dark เลย เฮ้ยเอาจริงอ่ะผมไม่อยากพูดนะไอ้เชี่ยผมไปเห็น spoil ใน YouTube ไอ้สัตว์เอ้ย เดี๋ยวนี้แม่งเวลาคนทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอนิเมะอะไรเงี้ย ผมขอเตือนเพื่อนๆเลยนะ เพื่อนๆต้องระวังนะเว้ยแบบคนเหี้ยเลยแบบ คือผมเนี่ย ทุกวันเนี่ยผมจะเป็นคนชอบดูข่าวไว้ตอนกลางวันน่ะดูข่าวกีฬา ดูโหนกระแสอะไรเงี้ยเปิดตามปกติอะแล้วตื่นขึ้นมาใช่ไหมแต่บังเอิญไอ้เหี้ยแม่งอันนี้ผมไม่เล่าหรอกว่ามัน spoil อะไรอะ เลื่อนๆไปอย่างเงี้ยเช็ดแค่เป็นหน้าปกขึ้นมาแล้วก็เป็นข้อความคุย เรื่องนี้แหละ ผมโดนแล้วแต่ผมแบบพยายามคิดว่ามันไม่จริงมันไม่จริงนะ ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยแม่ง ขอระบายหน่อย คุณโซป๊อกสวัสดีครับภาพสดใสแต่เนื้อเรื่องมืดมนนะ dark dark บางคนไม่รู้ไงอย่างตอนแรกผมน่ะ อะไรมึงให้ดูอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยผมไม่อยากดูแนวไอดอลแนวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบงค์บอกว่าสิบปีที่เขียนรูบี้เข้าวินได้แต่ยุคนี้ไม่ได้แล้ว พัชระบอกว่าไม่อยากคิดสภาพถ้ารูบี้รู้ว่าอาควาคือหมอจะทำยังไง อันนี้เดี๋ยวต้องมีรู้สักวันแน่ๆแหละ อืม มันต้องมีรู้ว่าเพราะมันวางพล็อตแบบนี้แล้วแต่มันจะรู้ตอนไหนและยังไงอะไรอย่างเงี้ย คงอีกนานว่ะไม่รู้ว่าอนิเมะมันถึงตรงนั้นหรือยังอ่ะเฮ้ยไม่ใช่ดิไม่รู้ว่ามังงะมันถึงตรงนั้นหรือยัง คานิตบอกผมไม่ได้ชอบเว้ย หลังจากนี้รอดูตำนานวิญญาณแฟนซีซั่นสอง ไอ้คุรุโซระนี่ เจ้าพ่ออนิเมะของจริง ดูปีหนึ่งสองร้อยเรื่องเนี่ยสุดยอดจริงวะ ซีซั่นสองภาพสวยมาก complete ชีวิต เอฟ ซี อากาเนะพูดถึงในเรื่องงานภาพก็ดีนะยังต่อเนื่องจากซีซั่นแรกงานภาพมันไม่ได้พูดเลยขอบคุณมากเลยที่ยกขึ้นมา งานภาพก็ดีจริงๆนะ การลงสีอะผมว่าเรื่องนี้คมมากที่สุดในบรรดาที่ผมดูอนิเมะช่วงหลังๆนี้เลยนะ คือภาพมันไม่ใช่แบบฟุ้งฟิ้งหรอกการลงสีอะลงสีมันดูแล้วเพลินตา งามตา คืออนิเมะบางเรื่องมันก็ไม่ได้ลงสีที่มันคมๆแบบนี้เนาะ มันอยู่ที่สตูดิโอแล้วก็ ลายเส้นของแต่ละสตูดิโอใช่ปะ ผมชอบลายเส้นแล้วก็การลงสีของสตูดิโอนี้ว่ะ คือมันสวยดีอะเรามาดูอนิเมะเราต้องดูแบบสีอย่างเงี้ยสีสวยๆอะชอบนะ เออแต่ เรื่อง ความแตกต่างกับซีซั่นแรกผมก็ไม่รู้มันแตกต่างกันเยอะไหมอะดูใกล้เคียงกันแหละบางตอนมี โฟร์ เค ก็คมคมนะผมดูอะบางตอนไม่มีก็อดไป อาจจะมาช้าอะไรเงี้ย ด้วยความที่มันเป็นการ์ตูนที่ไม่ได้ขยับมากด้วยแหละมั้งมันไม่ใช่การ์ตูนแอคชั่น มันก็เลยแบบเน้นได้นะแต่ละซีนอะไรเงี้ย การลงสีอะไรเงี้ย คม แต่ถ้าขยับเยอะๆหน่อยก็อาจจะ มีรอยแผล คาเนตบอกว่ายิ่งคิดว่าไม่จริงจะยิ่งจำได้ ผมลืมไปแล้ว แอดครูบอกว่าให้ แปดจุดห้า เต็มสิบ โดยรวมดีแต่ผมไฮป์กับภาคแรกกว่าใช่ป่ะ ภาคแรกผมให้กี่คะแนนวะแอดครูแอดครูแม่งชอบจำได้ว่าผมให้กี่คะแนน ผมอาจจะมีเปลี่ยนคะแนน แต่ว่ามันก็มาสนุกช่วงหลังๆว่ะ มันก็แบบไม่ทิ้งกันเท่าไหร่ผมว่าน่าจะประมาณนี้ป่ะภาคแรกอะ คาเนตบอกกว่าอนิเมะจะทำถึง คงอีกสิบ หมายถึงสิบซีซั่นหรือสิบปี นายบอกว่าสีภาพอนิเมะเรื่องนี้ดีจริงเนาะเห็นด้วยเนาะ ผมว่าสีมันสวยและคมดี สมาชิกมิสเตอร์ฟรินตูบอกดันดันผมว่าลงสีไม่ดีเท่าไหร่เสียดายเหรออืมถ้ามาเทียบกันจริงๆอ่ะผมว่าช่วงหลังเนี่ยผมดูหลายๆเรื่องผมว่าเรื่องนี้สีแม่งสดแล้วแม่งสวยคมดีนะมันคมอ่ะ มันคมอ่ะเป็นจุดเด่นเลยอ่ะ Oshi No Ko อ่ะ กำลังคิดอยู่ว่าจะดูภรรยาของผมกลายเป็นเด็กประถมดีไหมเหรอ คุณ เอ็ม เอ็ม ไอ บอกดันดันดันเสียดายโทนภาพเหมือนกันแต่ความตบมุกความฮามันได้เดี๋ยวต้องรอดูยาวๆอ่ะผมดูได้ตอนเดียวเองดันดันดันอ่ะผมยังไม่ ยังไม่แบบยังไม่อินไปกับเรื่องราวแล้วก็โลกของดันดันดันเลยอ่ะ ยังคลำเรื่องราวไม่ถูกเลยเฮีย ต้องรอดูไปหลายตอนก่อน คุณโซป๊อกบอกว่าเรื่องนี้ผมหลงมาดูเปิดมาตอนหนึ่งผมซึมเลยครับ จำได้ว่าซีซั่นแรกมันยาวว่าตอนหนึ่งอ่ะ เหมือนเป็นเรื่องมูฟวี่อะไรเงี้ย ชอบภาคสองจนลืมแล้วว่าภาคแรกเป็นยังไงใช่ไหมพัชระ แอดครูบอกภาคแรกพี่ให้ แปดจุดห้า แต่ผมให้เก้ามาภาคสองผมกับพี่สลับกัน ไม่ใช่อะไรหรอก ที่ผมให้คะแนนเยอะกว่าเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราซึมซับเรื่องราวของโลกของ Oshi No Ko มา เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะแล้วแบบมันเหมือนมันไม่เว้นกันนานมากนะใช่ไหมมัน ปีหน้าก็มาเลยปะเนี่ย มันเว้นไม่ถึงสองปีเว้ยมันก็เลยแบบรู้สึกว่ามันไปติดประต่อเรื่องราวกันได้มันรู้สึกสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เชี่ยแต่ถ้าสมมติเราดูจบปุ๊บเนี่ยซีซั่นสองจบถ้าซีซั่นสามเว้นไปสักสามปีอะมึงเอ้ย drop แน่เพราะว่าเราลืมเรื่องราวจากซีซั่นเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยพอมัน ไม่เว้นนานมากมันทำให้ความสนุกอะมันส่งเสริมทำให้รู้สึกว่าปฏิปต่อ อืม ประมาณนั้นนะ แล้วผมอาจจะชอบเรื่องราวของละครเวทีมากกว่าไอดอลเนี่ยเป็นผมเนี่ยผม ไม่รู้อ่ะ ผมชอบเรื่องราวของอความากกว่าของรูบี้นะ ใครชอบอความากกว่ารูบี้บ้างแบบเรื่องราวของอความันดูแบบเข้มข้นกว่ามันดูแบบมีอะไรที่ดราม่า dark หรือการมีโรแมนติกอะไรเงี้ยผมดูมันมันมันแบบมันเข้าถึงกว่าด้วยความที่ผมไม่ได้ชอบไอดอลอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าคนชอบวงไอดอลญี่ปุ่น วงไอดอลไทยอะไรอย่างเงี้ย อาจจะชอบมุมมองของรูบี้กว่า ตอนนี้มันยังไม่ถึงจังหวะนั้นอ่ะผมเลยรู้สึกว่าไอ้เหี้ยสนุกขึ้นว่ะมาละครเวที คาเนตบอกว่าหลังจากนี้ก็เหลือแต่ดันดันดันแล้วพี่ผมตามอ่ะ ถ้าผมดูเรื่องไหนก็มาดูพร้อมผมได้นะ ช่วงหลังนะแต่ก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ตอนแรกฉายโรง ตอนนี้เตรียมตัวดูบูบ็อกเหรอเป็นเรื่องอะไรครับบูบ็อกผมดูแต่บูล็อก ผมก็ซึมเหมือนกันนะคาเนตอยากให้พี่ไปดู Look Back วันที่สิบเจ็ด Look Back หนังโรงเหรอ แอดครูบอกว่ารอดูตัวอย่าง Sword Art Online ภาคใหม่ไม่รู้ปล่อยปีนี้ไหมวันนี้เพิ่งครบรอบวันเกิดคิริโตะ แม่ผมเสียดายผมไม่ได้ตามเลยว่ะดูแค่สองซีซั่นแล้วก็ ไอ Ordinal Scale คาเนตบอกว่าผลงานของคนแต่งไอ้เลื่อยยนต์เหรอ โซป๊อกบอกว่าผมรอลุ้นภาคคนแสดงเห็นมีอยู่เออวันนี้ก็เห็นคนในกลุ่มไลน์ลงอยู่นะภาคคนแสดง live action เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ดูแน่เพราะว่าอยากจะรู้ว่ามันจะทำได้แบบเหมือนในอนิเมะไหมมันน่าลุ้นมากเลยนะ ฝากกลุ่มไลน์ด้วยเพื่อนๆใครยังไม่ได้เข้าเข้ามาได้ครับ เวลาผมนัดดูอนิเมะหรือว่าดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยผมจะแจ้งในกลุ่มไลน์เพื่อมีโอกาส แจ้งปุ๊บเอ้ยได้มาดูพร้อมกันหรือว่าอาจจะมาคุยรีวิวเป็นเพื่อนผมอะไรอย่างเงี้ยได้ครับผมนัดตลอดในกลุ่มไลน์ add เข้ามาได้แคปรูปแล้ว add เข้ามาได้ คาเนตบอกว่าตอนนี้ชอบอควากว่า คุณ เอ็ม เอ็ม ไอ บอกว่าบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าจะวิจารณ์เรื่องโอชิอนิเมะยังไงเพราะดันไปอ่านมังงะก่อน มันก็เลยรู้เรื่องเนื้อหาหมดก่อนใช่ป่ะ อืม ก็ถ้าจะพูดก็พูดถึงในเรื่องของงานภาพแล้วก็การส่งเสริมเรื่องราวแล้วกันมันจะมีเรื่องที่แบบบางอย่างในมังงะไม่มีแล้วเสริมขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นฉากละครเวทีอะไรเงี้ยเฮ้ยฉากแม่งสวยว่ะเติมแต่งมาจากในมังงะได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เห็นบางคนก็อ่านมาแล้วก็จะรู้สึกอย่างนั้นนะ หรือบางฉากที่ในมังงะมีในอนิเมะไม่มีอะไรเงี้ยคนก็จะบ่นอะไรเงี้ยเออ ชอบเส้นเรื่องของอความากกว่าแต่อยากให้รูบี้โผล่มาแซมๆบ้างใช่ไหมอาจจะมีนะในซีซั่นหน้า เพราะรูบี้แม่งเริ่มรู้เรื่องอะไรเยอะขึ้น พัชราบอกเพิ่งเข้า Netflix แนวโรแมนติกกับกีฬาเอาตามตรงภาพสวยกว่า Oshi No Ko อีกเหรอเอาอีกแล้วเหรอภาพสวยกว่าอีกแล้วเหรอ เวอร์ชันคนแสดงภาคหนัง เวอร์ชันคนแสดงภาคหนังแน่ๆคงเป็นภาคละครเวที ตอนแรกจะเป็นซีรีส์ก่อนแล้วก็เป็นภาพยนตร์ละครเวที ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ live action เท่ากับพังก็ไม่แน่เหมือนกันนะ ชอบเรื่องอความากกว่าเอ้ยเห็นเหมือนกันเลยครับคุณพาวเวอร์ ผมว่าเรื่องนี้มันสร้างง่ายกว่าเรื่องที่เป็นพวกแฟนตาซี ที่แบบว่ามีแอคชั่นหรือว่ามีการแต่งตัวที่แบบ การ์ตูนจ๋าอันนี้มันอิงโลกความเป็นจริงเยอะมันน่าจะสร้างง่ายกว่า พวกวันพีซพวกอะไรดราก้อนบอลอะไรเงี้ยพวกนั้นอ่ะมันอย่าไปแตะเลยเฮียพวกมีพลังวิเศษปล่อยพลังกันอ่ะ มีโอกาสพังสูง บูบ็อกแนววัยรุ่นรักๆเหรอเฮ้ยอยากดูเหมือนกันนะ เอ็ม เอ็ม ไอ บอกฟังอควาน่าสนใจเพราะอากาเนะสนุกพีคตรงอาคอนเวทีหลังๆก็ได้อากาเนะแบกทั้งเรื่องพูดจริงเหรอ เฮ้ยทีมเดียวกันนี่หว่าเรา บูบ็อกมาวันเดียวกับดันดาดัน คุณพัชระบอกว่าต้องลองดูครับสวยจริงสีสดแสงเงาดีมากแอนิเมชันดีสุดๆอย่างเรื่องล่าสุดเห็นคนโคตรชอบเลยนะที่ผมดูวิกตอเรีย แวนแอนซอสอะ ภาพสวยจริงอันนี้ยอมรับเลยแต่เวลาช่วงท้ายๆซีซั่นแม่งก็มีงานเผาอยู่เยอะเหมือนกันนะ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันรอลุ้นแล้วกันนะครับว่าซีซั่นหน้าจะเป็นอย่างไรครับมีประกาศซีซั่นสามแล้วรู้ไหมว่าวันไหนครับมีประกาศไหม มีประกาศเรียงครับว่าจะมาช่วงปีไหนหรือว่าอะไรยังไงหรือว่าประกาศแค่สร้างเฉยๆ เมื่อวานเพิ่งดูรันมาเป็นไงครับรันมา ผมขี้เกียจดูแล้วผมตัดสินใจไม่ดูดีกว่าพวกการ์ตูนรีเมคขี้เกียจดูครับ แต่จริงๆแล้วน่าดูแหละ สมาชิกปุญญวัฒน์บอกว่าเวลาอยู่ในเนื้อเรื่องอควาการวิเคราะห์เรื่องต่างๆของพี่แกมันทำให้น่าติดตามด้วยครับเพราะจากความเป็นหมอเก่า มันมีบทสืบสวนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ปาเนตบอกโยเนมีข่าวแสดงอ่ามีข่าวคนแสดงแต่ตอนนี้ก็ไม่มีข่าวเลยมันเป็นของฮอลลีวูดทำนี่หว่าโยเนม ประกาศว่าจะทำเฉยๆมั้งครับผมไม่เห็นข่าวมาว่าช่วงไหนใช่ไหมสมาชิกปุญญวัฒน์บอกประกาศสร้างแต่ยังไม่กำหนดเหรอ โอเคประกาศสร้างนะ ขอให้อย่านานเกินรอแล้วกันครับผม ก็ไม่อยากรอนานมากเนาะ โอเคเดี๋ยวผมไปไลฟ์ดูเรื่องไอ้เพนกวินต่อครับเจอกันครับผมยังไงก็ฝันดีทุกท่านเจอกันซีซั่นสามนะครับอย่าเพิ่ง จากกันไปรักษาตัวเองให้ดีครับ ผมว่ามาปีหน้า เรื่องคงต้องใช้เวลาพัก ใหญ่ๆสักพักใหญ่ๆเจอกันเจอกันปีหน้ารักษาตัวเองให้ดีรักษาสุขภาพด้วยครับทุกคนรักทุกคนนะครับ สวัสดีครับ